โอกาสของการลงทุนสำหรับนักลงทุนค่ะที่สนใจจะลงทุนในหุ้นกู้นะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ True นั้นเตรียมเสนอขายหุ้นกู้ สี่ ชุด อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดสามห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเตรียมเสนอขายในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นโอกาสสำหรับการลงทุนค่ะในบริษัทที่ได้รับความน่าเชื่อถือและมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง โดยทางด้านของคุณยุพาลีวงเจริญหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านการเงินร่วม True เปิดเผยว่าบริษัทนั้นเตรียมเสนอขายหุ้นกู้ครั้งแรกภายใต้บริษัทใหม่ที่เกิดจากการควบรวมระหว่าง True และ ดี แท็ก โดยบริษัทและหุ้นกู้ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ระดับ A บวก แนวโน้มคงที่หรือ Stable จากบริษัท Tris Rating จำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สะท้อนถึงความแข็งแกร่งด้านการเงินและธุรกิจที่ดีมากยิ่งขึ้นโดยหุ้นกู้ที่เสนอขายในครั้งนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินที่ได้จากการออกหุ้นกู้ไปชำระคืนหนี้หุ้นกู้และหรือยืมเงินกู้ยืมที่ครบกำหนดและใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนรองรับการเติบโตของบริษัทโดยเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้จ่ายดอกเบี้ยทุกสามเดือนตลอดอายุหุ้นกู้คาดว่าจะเปิดจองซื้อในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลค่าจองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทและทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทเสนอขายจำนวน สี่ ชุดดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่ง หุ้นกู้ชุดที่หนึ่งนะคะอายุ สอง ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่สอง อายุ สาม ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่สามค่ะอายุ ห้า ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหุ้นกู้ชุดที่สี่ อายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ได้เมื่อหุ้นกู้อายุครบปีที่ห้านะคะทางด้านของ True นะคะเปิดเผยว่าณปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างการยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลและร่างหนังสือชี้ชวนยังไม่มีผลบังคับใช้เนื่องจากอยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงานกลต.โดยผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นั้นมีจำนวนทั้งสิ้นนะคะห้าแห่งด้วยกันค่ะธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยธนาคารทหารไทยธนชาติมีธนาคารกรุงศรีอยุธยาเป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ค่ะ
ลองศึกษาดูนะครับ เดี๋ยวช่วงปลายเดือนนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปน่าจะมีการเปิดจองนะครับ วันเวลาเนี่ยจะเป็นเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับ
ค่ะ
อัตราผลตอบแทนที่ประกาศไว้เนี่ยก็บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะฮะ